ครีเอทีฟเรียนผิดนะบ้า
เอาหมดไหนพี่เอาง่าย
ง่ายงออายยอง่ายง่ายง่ายไม่ง่าย
วันนี้เล่นกับเพื่อน ดีจริงๆเลย
ถ้ายากไม่เอานะ
แล้วฝันร้ายนี่หนักเลยนะ เริ่มเราไปดูกล้องวงจรปิดก่อนมันอยู่กล้องไหนพี่ว่ามันอยู่กล้อง6กล้องนอกสุดเลยอ่ะ กด ไหนวะกล้อง2มันอยู่กล้อง2กล้อง6มันหน้าห้องเรา อยู่กล้อง2รับสายหน่อยรับสายโทรศัพท์หน่อย รับสายหน่อยโซ
This is an official report from the police department. We have received reports that a criminal is in your local area. Unfortunately, the phone service will be
ไม่เสียงพัดมันดังจังวะ
Here are steps to ensure your safety if you are a victim of an intruder incident. 1. Hide and don't wander the house.
ช่างมัน
Stay in one room. 2. Wait for the intruder to leave the home. 3.
เดี๋ยว
The intruder sees you. I hope you are now prepared for when you are in an intruder incident.
อุ้ยมันว้าไปแล้วมันว้าหายเดี๋ยวอยู่กล้องไหนกล้องหนึ่งแน่ กล้องหนึ่งปะวะ กล้องสามอะ
ตอนนี้มันอยู่ที่กล้องหนึ่งนะ
อุ้ย กล้องไหน
มันอยู่ที่กล้องหนึ่งพี่
ไหน มันจะเป็นหน้ายิ้มอ้ออยู่กล้องหนึ่งจริงด้วย ทำไมมันมองอย่างนั้นอะ เหมือนมันจะกินเราตลอดเวลากล้องหกคือหน้าห้องเราเลยนะพัด กล้องแปดอะ เออเรอร์ อยู่กล้องสาม เฮ้ยถ้าเกิดมันอยู่กล้องหกให้เราปิดไฟแต่ถ้ามันอยู่ในกล้องเก้าเนี่ยเตรียมตัวปิดไฟได้เลย กล้องหกอะ กล้องหกหกปิดไฟพัดไปปิดไฟเดี๋ยวนี้ไปปิดไฟไปปิดไฟบอกให้ปิดไฟดิตรงประตูตรงประตูตรงประตูไปไอ้ดิ พัดทำไมไม่ปิดไฟ
ปิดไฟไม่เป็น
ทำไมไม่ปิดไฟเดี๋ยวก็ตายกันหมดหรอก วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยเออตรงนั้นอะตรงประตูเห็นป่ะมันจะมีปุ่มอยู่อะกดเลยเออวิ่งเข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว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  อุ้ยทันโอ้ยเกือบตายบอกให้ปิดไฟไม่ปิดวะ <laughs> ก็ตายกับบุญกันไหนแล้วเดี๋ยวดูตรงประตู อ้าว ใครวะ
ทำไมเปิดประตูเองอะ
มันเปิดตูได้แต่เราถ้าเราอยู่เฉยๆก็ไม่เป็นไรหรอก เราฟังเสียงประตูปิดก่อน โอเคปิดไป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 เปิดไฟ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  ไปไปเร็วไปรับสายโทรศัพท์ก่อนเร็วไปไปพัด พี่จะตายพี่จะตาย เอ้ย ไหนวะ เอาหาย
มันวางสายแล้วอะ
ก็เรากดรับสายไงก็คือมันก็วางให้ไง อยู่กล้องหกกล้องหกไอ้กล้องสองกล้องสองไม่ใช่กล้องหก
แค่อยู่ที่กล้องสอง
เสียดายไม่มีพี่กิจเล่นด้วยไม่งั้นมันกว่านี้อีกถ้ามีกิจเล่นด้วยนะเอ้ยอยู่กล้องหนึ่ง
มันอยู่ที่กล้องหนึ่ง
กล้องหนึ่งอยู่ไกลไกลไกลกล้องที่เสี่ยงสุดคือกล้อง9กล้อง6
เฮ้ยรับโทรศัพท์รับโทรศัพท์
พัดมาดูกล้องก่อนเลยมาดูกล้องก่อนไปเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย เดี๋ยวพี่รับให้ ไปดูกล้องไปดูกล้องก่อนเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย อยู่กล้องไหน กล้อง3กล้อง6
กล้องหกเหรอ
กล้อง8ปะ error กล้อง4กล้อง5กล้องไหนวะ
กล้องเจ็ดเหรอ
กล้อง7มันคือหลังห้องเราไงมันจะแค่มาปรับไฟอะ
กล้องเก้าเหรอ กล้องเก้าอยู่
อุ้ยอยู่กล้อง3เตรียมตัวพัด มันอยู่ตรงกล้อง3อะมันจ้องหน้ากล้องเลยอะ
แล้วกล้องสามอ่ะ
กล้อง6ปิดไฟไปเข้าตู้เตรียมตัวปิดไฟก่อนเลยพัดไปปิดไฟเออเข้าตู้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 เร็วๆ โอ้ยโอ้ยจะตายเดี๋ยวจะตายหรอกพัดเลย
เรียบร้อยโทรศัพท์ลงมา
เดี๋ยวรอ พัดเอาไปรับสายโทรศัพท์หน่อย อุ๊ยมันมา ตายแน่กู มันมาแล้ว เฮ้ยจะตายแล้วเอาทำไมเป็น skin พี่วะ ใครโดนสิง95จะตายแล้ว ตายเนี่ย